ตอนที่สามสิบ ผู้กำกับบอกฉันว่าเขาสนใจที่จะมอบโครงการใหม่ให้นายน่ะ บางทีครั้งนี้อาจเป็นบทนำก็ได้นะ นายคิดว่ายังไงล่ะ แล้วครั้งนี้นายอาจจะได้เล่นคู่กับใครสักคนอย่างหลิวชุน หยวนเช่อนายจะรับงานนี้ใช่ไหม อืม ฉันจะรับ อะไรกันล่ะนี่ ก่อนหน้านี้เขาต่อต้านที่จะเข้าใกล้ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นชัดๆ แต่ตอนนี้กลับยอมรับง่ายๆซะงั้น ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รังเกียจหลิวชุนเลยสินะ เออ ฉันอิ่มแล้ว ครับ โอเค <laughs> อีกแล้ว ขอที่เธอช่วยแสดงพฤติกรรมต่อฉันมากกว่านี้หน่อยสิ ฮ่า เทียนอิน ฮะ อะไร ฉันกำลังจะนอนแล้ว ไม่ เธอยังนอนไม่ได้เทียนอิน เธอยังกินข้าวไม่หมดเลย ฮะ ได้ ไปให้พ้น ฉันไม่อยากเห็นหน้านาย โอเค พอสักที มันเป็นการตัดสินใจของนาย แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนจะไม่ต้องการฉันอีกแล้วล่ะ สวัสดี ด็อกเตอร์กู้ ฉันมีเรื่องจะถามน่ะ โอ้ มิสเย่ อะไรน่ะ เกินฉันมีท่าทีแปลกๆกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆเหรอ ไม่ใช่ว่าตอนนี้คุณกำลังหึงอยู่ ไม่ใช่หรอกเหรอ กู้ซูหนิง นั่นเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้กับคนอย่างฉันแน่ ฉันไม่สามารถมีความรู้สึกพิเศษกับใครได้หรอกนะ ไม่มีอีกแล้ว ราคาที่ต้องจ่ายมันมากเกินไป แค่การซื่อสัตย์ภักดีก็เพียงพอแล้ว